โอ้แสนดังมากตอนนั้นเนี่ยแล้วเขาจะเป็นคนเดียวด้วยมั้ง เป็นแชมป์โลกไทยคนเดียวมั้งที่เวลาป้องกันแชมป์เนี่ย เจอแต่ของจริงๆไม่เคยเรียกหมูมาทุบเลย
อืม
เจอแต่ไฟอำมหิตทั้งนั้นทำให้แฟนมวยเนี่ยเวลาเขาชกครั้งนึงแฟนมวยจะดูเยอะมากแฟนมวยจะดูเยอะมาก
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการเครื่องดื่มกระสู้ดื่มแล้วสดชื่นเพิ่มพลังงานและ PP Cargo International Group สวัสดีครับมาพบกับช่องหรั่งพระนคร Official นะครับกับรายการฟังเพลินๆกับพี่เอิร์นวัดใหญ่นะ ตอนที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงนักมวยเขาเรียกว่าอะไรวีรบุรุษของโลก
ครับผม
อ้าวมูฮัมหมัดอารีอันนี้ย้อนกลับมาคนไทยอันนี้มี FC ขอเหมือนกันนะ
อ้าวครับ
คนคนนี้ผมก็เคยได้ยินชื่อเขานะสมัยผมยังเด็กๆอยู่ แสน ส.เพลินจิตเก่งไหมคนที่เก่งไหม
ตอนเขาลุ่งเนี่ยถือว่าเก่งคนหนึ่ง ถือเป็นนักมวยที่แบบว่า แฟนมวยศรัทธาคนหนึ่ง แสน ส.เพลินจิตเนี่ยนะ แสน ส.เพลินจิตชื่อสมชายเชิดฉายจากปทุมธานี
อ๋อคนปทุมคนปทุม
ชกมวยไทยชื่อเดินหน้าโล่เงิน
อืม
เดินหน้าโล่เงินชกมวยไทยแล้วก็ ในรูปแบบมวยไทยไม่ได้ถือว่าแนวหน้าสักเท่าไหร่ก็คือแต่ก็เป็นนักมวยไทยคนหนึ่งแต่ว่า เขาว่ากันว่านะเขา รับเหมือนว่าเขารับจ้างเป็นคู่ซ้อมอ่ะ
อืม
คู่ซ้อมตอนนั้นน่าจะเป็นทีมงานส.เพลินจิตเนี่ยต้องการจะสร้างนักมวยสากลคนหนึ่ง น่าต้องการจะสร้างนักมวยสากลคนหนึ่งให้ไปสู่แชมป์โลกแต่ว่าไม่มีคู่ซ้อม
อืม อ่า
ก็เลยเรียกเดินหน้าโล่เงินเนี่ยมาเป็นคู่ลงนวมให้ค่าจ้าง
เออ
วันละเท่านั้นเท่านี้ปรากฏว่า ไอเดินหน้าโล่เงินคนเนี้ยไปสอนมวยมวยสร้างเขา
เอ้า
ประมาณนี้นะ กลายเป็นว่า ไม่ได้สร้างตัวนี้ละสร้างไอ้ตัวนี้เลยดีกว่า
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเข็มเลย
เปลี่ยนสร้างตัวนี้ดีกว่าก็เข้าสังกัดก็เป็นมาใช้ชื่อ แสน ส.เพลินจิต
อืม
สร้างสรรค์อย่างเป็นขั้นตอน ชกมวยสากลแบบจริงๆเลย เริ่มชกจากเวทีราชดำเนินก่อน ไล่เก็บสแปร์พวกมวยสากลไทยในเวทีราชดำเนินก่อน
อืม
แล้วก็มาเจอกับพวกนักมวยฟิลิปปินส์อินโดพวกแนวหน้าทั้งหลายเงี้ย ก็จนฟอร์มเขาดีอ่ะเขาจะเป็นมวย บ็อกเซอร์ไม่ใช่มวย fighter คือเป็นมวย เต้นสวย แย็บเก่ง
อืม
หมัดแย็บเขานี่ถือว่าเป็นเครื่องหมายการค้าเขาแย็บเก่ง step footwork เหนื่อยช้าเพราะปอดใหญ่แข็งแรงเด็กคนนี้
เออ
อายุ19เองตอนนั้นนะ ผมจำได้ตอนนั้นผมเชียร์เขาอยู่ อุ่นเครื่องครั้งสุดท้ายกับนักมวยเม็กซิโกแอนโตนิโอเปเรสแล้วเขาชนะมาแบบสวยงามทีมงานตัดสินใจส่งเขาขึ้นชิงแชมป์โลก
โอ้โห
ชิงแชมป์โลกและแชมป์โลกคนนี้แม่งแบบว่าแม่งเขาเรียกว่าแม่ง แม่งเก่งคนหนึ่งอ่ะแม่งเดินสายทั่วโลก
อืม
เดวิดกีแมน
อืม
ไอตัวเนี้ยถ้าดอลลาร์สวยๆมันไปหมด
อืมอืม
มันไปมาหมดแล้วญี่ปุ่นเกาหลีมันไปมาหมดแล้ว
อืม
แล้ววันนี้เด็กน้อยจากไทยอายุ 19ถูกมาเดวิดกีแมนมานี่เดวิดกีแมนปากหน้าที่มีหนวดเดวิดกีแมนเดวิดกีแมนเมื่อก่อนเคยเป็นผู้ท้าชิงของเขาทรายกาแล็กซี่
โอ้โห อืม
ก่อนหน้านั้นเคยโดนเขาทรายน็อกมาแล้วที่สมุทรปราการ
อืม
ในพิกัดซูเปอร์ฟลายเวทแต่เนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจลดมารุ่นเนี้ยพอมาเป็นรุ่นเนี้ยเขาเป็นแชมป์โลก
อ่า
เขาเก่งมากเขาเก่งมาก มาเจอแสน ส.เพลินจิตตอนนั้นมองแสนจะสู้ได้หรือเปล่าประสบการณ์ทุกสิ่งอย่างเดวิดกีแมนมันเก่งมันเก๋า
กระดูกไม่เหมือนกันแน่
กระดูกคนละเบอร์เลยอ่ะ ไปไปมาเนี่ยชกไปชกมาเนี่ยเหลือเชื่อเลย แสน ส.เพลินจิตเนี่ยสอนมวยเดวิดกีแมน
สอนมวย
สอนมวยทุกยกชนะแบบขาดขาดเลยต่อยเนี่ยยับจนกีแมนตาปิด โอ้โหแบบว่ากีแมนเนี่ยเสียทรงเลยเจอเด็กคนนี้สอนมวยเนี่ยโอ้โหตอนนั้นแสนยิ่งใหญ่มากด้วยวัย19เขาเป็นแชมเปี้ยนโลก
อืม อืม
โอ้โหสุดยอดมากตอนนั้นพิกัดน้ำหนัก112 ปอนด์ฟลายเวทของ WBA เข็มขัดสีดำ
อืม
โอ้แสนดังมากตอนนั้นเนี่ยแล้วเขาจะเป็นคนเดียวด้วยมั้ง เป็นแชมป์โลกไทยคนเดียวมั้งที่เวลาป้องกันแชมป์เนี่ย เจอแต่ของจริงๆไม่เคยเรียกหมูมาทุบเลย
อืม
เจอแต่ไฟอำมหิตทั้งนั้นทำให้แฟนมวยเนี่ยเวลาเขาชกครั้งแฟนมวยจะดูเยอะมากแฟนมวยจะดูเยอะมากเขาป้องกันแชมป์ครั้งแรกก็เจอกับอดีตแชมป์โลกรุ่นนี้แล้ว
อืม อืม
เฮซุสโลฮาร์ด เขาว่าเนี่ยแบบความที่เขาสดน่ะ โอ้เขาต่อยแบบว่าคู่นี้แลกกันมันน่ะดุเดือดมากแล้วก็เขาก็ปราบไอโลฮาร์ดไปอีก
อืม
มาชนะแล้วก็อีกไฟต์หนึ่งเจออดีตแชมป์โลกอีกแล้ว
อืม
อาคิเลสกูดแมนจากเวเนซุเอลาเนี่ยอดีตแชมป์โลกนี้ฉายาคิงคอง ก็โดนแสนต่อยเละเทะเหมือนเดิมแต่แสนเนี่ยเขาจะหมัดไม่หนัก
อืม
เขาจะเป็นแบบว่าแนวชนะคะแนนมากแต่เขาจะต่อยสวยงาม
อืม
วิธีการปิดของเขาเนี่ยเขาจะคล้ายแบบว่ามวยชายาที่จะบล็อกหมัด บล็อกอย่างนี้เขาจะมีวิธีบล็อกหมัดแบบนี้เทรนเนอร์ของเขาคืออิสมาเอลซาลาสจากคิวบาเนี่ยเป็นเทรนเนอร์ของเขา
อ๋อ
เขาก็ชนะไปเรื่อยชนะอดีตแชมป์โลกและคิมยองกัง
อืม
เขาเจอแต่เบอร์ใหญ่ๆ ไฟที่เขาเจอไฟเนี่ยเป็นไฟที่เขาสร้างชื่อให้เขา แดนนี่นูเนสจากโดมินิกันฉายายบาซูก้า
อืม
ซ้ายขวานี่หนักบรรลัยเลย
อืม
โหไฟนี้ดูแล้วน่าหนักใจไอ้บาซูก้าเนี่ยเขาเป็นแชมป์ลาตินอเมริกาของอเมริกาใต้คู่นี้ชกกันเนี่ย แลกกันเนี่ยเขามองว่ายังไงแสนไม่แลกหรอก ยังไงต้องยับและถอย แต่แสนนี่ตัดสินใจยืนแลกเลยยืนซดกันแบบว่าดุเดือดเลยโอ้โหไอ้นั่นก็เหวี่ยงออกมาแต่ละหมัดดีกว่าเสียวแสนก็บล็อกหมัดแล้วสวนแลกกันเนี่ยโอ้คู่นี้ชกกันมันมาก สุดท้ายเกมไปจบลงที่ยก11แดนนี่นูเนสเนี่ยโดนสะสมมานานแล้วโดนยับเนี่ยยับสะสมมานานแล้วสุดท้ายไปทิ้งตัวยก11ไปคล้ายๆว่าอยู่ดีก็หมดสติลงไปอ่ะ กรรมการยุติการชกแสนชนะ TKO ไปในยก11หามแดนนี่นูเนสส่งโรงพยาบาลด่วน
อืม
ปรากฏว่าเลือดคั่งสมอง
โอ้
ด้วยหมัดยับกระแทกของแสนไปเรื่อยๆเนี่ยกระแทกเข้าไปที่ศีรษะที่หน้าถึงกับเลือดคั่งสมองโอ้โห
อืม
หลังนั้นเนี่ยแสนก็ยิ่งใหญ่เกรียงไกรมากหลังแสนเนี่ยจะเริ่มเป็นคล้ายๆเขาทรายในยุคนั้นแล้ว
อืม
เวลาชก โอ้โหคนดูเยอะมากรถถนนเริ่มจะมีโล่งๆบ้างแล้ว
อืม
แต่ยังไม่ถึงขั้นเขาทรายแต่ว่าก็เริ่มจะเป็นแนวๆนั้นแล้วเวลาชกคนดูไฟที่เขาต่อยกับ อีแวงเจโรเปเรสเนี่ยไอหัวงูเกงกองเนี่ยต่อยที่สงขลาเนี่ยโอ้โหต่อยตรงแบบว่ามีมัสยิดมีอะไรโอ้ไฟนั้นคนดูเยอะมาก
อืม
โอ้เขาชนะมาแบบสะใจมากเขาชกแต่ละไฟนี่แบบว่าตอนนั้น เป็นอะไรที่แฟนมวยศรัทธาในตัวเขามากเขาเก่งมาก แล้วเขาก็ถึงเวลาแล้วที่เขาต้องออกนอกบ้านมั่ง
อ่า
เดินทางไปชกที่ญี่ปุ่น เจอกับฮิโรกิอิโอกะ
อืม
ขวัญใจชาวโอซาก้าเจ้าถิ่นอิโอกะเนี่ยมันเป็นมีตำนานกับไทยมานานแล้วตั้งแต่สมัยนภาเกตวันชัยแล้ว ที่มันปล้นชัยชนะไปโกงกันไปโกงกันมาสุดท้ายมันก็เสร็จนภาเนี่ยคนไทยจะจำอิโอกะได้
อืม
แต่มันเป็นคนญี่ปุ่นเป็นขวัญใจคนญี่ปุ่นเขาสนับสนุนเนี่ย
อืม
ส่งขึ้นมาชิงแชมป์โลกกับแสนเนี่ยโอ้ไฟนี้เป็นเขาเรียกศึกแห่งทศวรรษในวันนั้นเลย คือนานมากแล้วที่ไทยไม่ได้ออกนอกบ้านมาเจอที่ญี่ปุ่นแล้ววันนี้แสนมาเนี่ย
อืม
แบบว่าคนไทยคาดหวังว่าจะได้เห็นฟอร์มสวยๆ และแสนก็ไม่ทำให้ผิดหวัง ต่อยอิโอกะ ยำอิโอกะเละสุดท้ายอิโอกะไปโดนยก10โดนหมัดชุดของแสนเข้าไปแล้วลุกขึ้นมาแล้วเดินป้อแป้กรรมการจับแสนชนะกลับมายิ่งใหญ่ ในหลวงร.9
อืม
ส่งสาร แสดงความยินดีแล้ว เรียกเข้าเฝ้า
โอ้โห
โอ้โหเขาบอกแน่เป็นแสน ส.เพลินจิตเนี่ยที่เป็นนักมวยสากลอาชีพไทยคนสุดท้ายเนี่ยนะ ที่ในหลวงร.9เรียกเข้าเฝ้าเขาบอกเขาเห็นแล้วเนี่ยเขาคิดถึงสมัยที่เขาดูมวยท่านบอกว่าคิดถึงตอนที่ ผลกิ่งเพชรเป็นแชมป์โลกเขาชอบผลกิ่งเพชร
อืม
แล้วแสนเนี่ยชกเหมือน
อืม
ตอนนั้นก็เลยได้ฉายาผลสอง
อืม
แสน ส.เพลินจิตหรือนักสู้คู่คุณธรรมอะไรประมาณนี้ เขาก็ชกป้องกันแชมป์ไปเรื่อยเจอแต่ของจริงๆทั้งนั้นเลย ไปเจอ ไอ้นี่อเล็กซานเดอร์แม็กมูตอฟจากรัสเซียอีก
อืม
แสนเขาก็ชนะได้หมดนะ
อืม
ชนะทุกคนชนะไปเรื่อยยังซุนชางแชมป์ OPBF ทุกคนเนี่ยที่ชกกับแสนมีดีกรีหมด
โอ้โห
แสนชนะได้ทุกคนจนมาถึงไฟนี้เนี่ยไฟเนี่ย นี่คือหมูที่สุด
อืม
หมูที่สุดตั้งแต่เขาเจอมาไม่มีดีกรีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรไม่เคยเป็นแชมป์แรงนั้นชื่อโฮเซ่โบนินยาจากเวเนซุเอลา เป็นนักมวยที่ weight เล็กกว่าด้วย
อืม
คือไฟเนี่ยตั้งใจเอามาทุบเลย
อืม
เอามายำเลย แล้วมันไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นวันนั้น
อืม
แสนขึ้นไปชกเหมือนคนไม่มีกระจิตกระใจ ชกแบบว่ามันผิดฟอร์มมันหลุดฟอร์มมากชก ชกในบ้านแท้ๆอะไรแล้วแต่ไม่มีการน็อกเอาท์เกิดขึ้นหรอกแต่แสนแพ้คะแนนไปแบบขาดลอย
เฮ้ย
เสียเข็มขัดแชมป์โลกไปแบบคนไทยงงทั้งประเทศ มันคืออะไรวงการมวยนี่มันคืออะไรตอนนั้นผมดูผมก็ช็อกนะ
อืม
รับไม่ได้ว่าเจอตัวใหญ่ๆเบอร์ใหญ่ๆชนะหมดทำไมเจอไอ้โบนินย่าไม่มีอะไรเลย แล้วแสนแพ้ได้ยังไงเขาชกเหมือนเขาไม่อยากชนะ
เออ
ชกแบบนี้จนไปมีเบื้องลึกเบื้องหลัง ก็นั่นแหละเกี่ยวกับ ความไม่ลงตัวของเงินของค่าตัวของอะไรแล้วแต่เนี่ยสรุปตอนนั้นนะแสน
อืมอืม
ไม่อยากจะชกอะ เกี่ยวกับอะไรทำนองนี่แหละธุรกิจธุรกรรมวงการมวยบ้านเรามันก็ทำนองนี่แหละ
อืม อ่า
เขาก็ออกจากสังกัดนี้
อืม
สุดท้ายหายไปสักพักหนึ่งโผล่มาอีกทีมาอยู่อีกสังกัดหนึ่งสังกัดเพชรยินดี
อ๋อย้ายเลยอ่า
เปลี่ยนย้ายมาเลยครูนี่ก็มีรายการให้เขาชกเขาชนะติดต่อกัน15ไฟต์ได้มั้ง
พอย้ายมาอยู่เพชรยินดีชนะ15ไฟต์ติดเลย
ใช่ใช่เอาไปสรรสร้างกันใหม่แต่ว่าจนชื่อขึ้นไปติดในอันดับโลกหลายสถาบันแล้วเขามีโอกาสขึ้นชิงแชมป์โลกอีก
เอาอีกแล้ว
เพราะฟอร์มเขายังดีแต่แล้วเนี่ยเหมือนว่า เหตุการณ์ไม่คาดฝัน เมื่อกี้อาลีเป็นพาร์กินสันใช่ไหม
อืม
แสนก็จะเริ่มจะเป็นอย่างนั้นนะ
อืม
เขาเริ่มมีอาการทาง เขาเรียกปัญหาทางสุขภาพอะโดยในขณะที่เขายัง มีอันดับโลกอยู่อะไรอยู่น่าเสียดายมาก
อืม
แต่ก่อนที่เขาจะเลิกมวยเนี่ย เขาก็ไปเป็นคู่ชกให้กับญี่ปุ่นก็คือโจอิชิโร่ทัตสึชิที่ไอเนี่ยมันต้องการอันดับโลก
อืม
ถ้าเราพูดแบบว่าพูดแบบนั้นนั่นก็เหมือนเอาอันดับไปขาย
อ่า
ถูกไหมดีกว่าเลิกไปโดยที่ไม่ได้อะไรเลย
อ่า เออ
เพราะยังไงต้องเลิกอยู่แล้วสุขภาพไม่ดีอย่างเงี้ยเขาขึ้นไปชกกับโจอิชิโร่ทัตสึชินั่นคือขวัญใจคนญี่ปุ่นในยุคนั้น
อืม
ไอ้ตัวนี้เกรียนด้วยตัวนี้ตัวแสบด้วย แม่งเล่นแสนซะแบบว่า
หมดสภาพเลยนะ
เหมือนวันนั้นคล้ายๆเหมือนที่ลารีโฮมเล่นงานมูฮัมหมัดอาลี
โอ้โห
วันนี้ก็เหมือนกันแสนก็โดนอย่างนั้นที่
โดนเหมือนกัน
ไม่ทิ้งตัวเหมือนกัน ไม่ทิ้งตัวใจแข็งไม่ทิ้งตัวแต่ว่าสภาพอะงนเงียนงนเงียนแล้วกรรมการจับ
อืม
แสนสมจิตก็เลิกมวยไปด้วยสภาพร่างกายอย่างนี้
อืม
ทุกวันนี้เขาก็น่าจะชีวิตก็ พอดีพอดีไม่ได้ถึงขั้น ลำบากอะไรมั้ง
อืม
น่าจะพอดีพอดีเมื่อก่อนเขายิ่งใหญ่คนหนึ่งเขาเป็นแชมป์โลกที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่ง
คนไทยคนนี้ก็เป็นแชมป์โลกที่ใหญ่แต่ส่วนใหญ่จบเวลาบั้นปลายชีวิตไม่ค่อยดีเลย
ยิ่งใหญ่ แต่ผมสังเกตนะนักมวยแชมป์โลกชาวไทยทำไมฉากจบ น้อยคนไม่ ส่วนมากจะจบไม่ดี
นะ
จบอย่างนี้ตลอดเลยผมสังเกตผมงงเหมือนกันไม่เหมือนเมืองนอกนะ
นะ อ่า
ไม่เหมือนเมืองนอก
สวัสดิกงสวัสดิการเขาอาจจะดี
สวัสดิการอะไร ของเราสวัสดิการอะไรไม่ค่อยจะมี
อ่ะขออีกคนขออีกคนอันนี้เป็นนักมวยที่ว่าเก่งมากนะเป็นมวยไทยนะเสร็จแล้วก็เข้าไปติดคุก เออเข้าไปติดคุกด้วยคดีวิ่งราวทรัพย์หรืออะไรนี่แหละเสร็จแล้วพอออกจากคุกมาเนี่ยไต่เต้าจนไปถึงติดทีมชาติเป็นแชมป์เลยรู้จักเขาไหมอำนาจรื่นเริง
อำนาจลื่นเริงก็รู้จักเคยเจอตัวจริงเคยคุยกัน
เคยเจอกันใช่ไหมไหนขอเขาสักหน่อยสิ
เคยเจอ
อยากอันนี้มันเป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนที่
อ๋อ
ในมุมบวกของเขาอะนะ
ใช่ใช่ อำนาจเลื่อนเริงเนี่ยผมแต่ก่อนตอนอยู่ในเรือนจำนะ สมัยแอบลักลอบเล่นการพนันฟังมวยเนี่ย
อ่าอืม
ผมจะชอบแทงตัวเนี้ย เพชรปอบุรพาเพชรตอบางแสนเนี่ย
เออ
เหมือนชอบแทงส่วนมากจะได้ตังค์จากตัวเนี้ยบ่อย
อืม
จนมาวันหนึ่งเขาก็หายไป
อืม
แล้วผมรู้สึกว่าหายไปไหนมารู้อีกทีมาดูข่าวอ้าวเข้าเรือนจำไปแล้ว ให้ไปวิ่งซ้อมไปวิ่งราวซะแล้ว ก็ตกใจแต่ในยุคนั้นน่ะในเรือนจำเนี่ยมันมีกีฬาแดนสามัคคี
อ่า
ก็เหมือนว่าเขาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
อืม
จริงๆอ่ะเขาวิกฤตแล้วเพราะเขาติดคุกจากอดีตแชมป์มวยไทยรุ่นไฟเวทลุมพินีเนี่ย
อืม
มาติดคุกแต่ว่าจังหวะนั้นมันมีโอกาสจากกีฬาแดนสามัคคี
อืม
เขาก็ลงชกในกีฬาแดนสามัคคีแต่เขาไม่สามารถชกมวยไทยได้เพราะเขาเป็นนักมวยไทยอาชีพเขามาชกมวยสากลสมัครเล่น
อืม
แล้วผมจำได้เขาเล่นเพื่อนผมซะยับ
อืม
ไฟสุดท้ายในเรือนจำเนี่ยเขาต่อยเพื่อนผมซะดั้งหักเนี่ย ต้นมาทองเนี่ยเพื่อนผมเนี่ยโดนซะดั้งเบี้ยวเลยเนี่ยโอ้โหเขาเล่นเพื่อนผมซะยับเนี่ย
เออ เออ
ตอนแรกผมก็คิดว่าเขาก็เก่งคนหนึ่งนะแต่ผมไม่คิดว่าเขาจะฝ่าฟันไปจนถึงติดทีมชาติเนี่ย
อืม อืม
จากเรือนจำเนี่ย
เออ
ก้าวไปสู่ทีมชาติเป็นตัวแทนของชาติเนี่ยไปชกกีฬาซีเกมไปชิงเกมโอลิมปิกเนี่ยโอ้โห เขาเป็นแชมป์ซีเกมเขาเป็นแชมป์หลายรายการเขาเป็นเหรียญทองแดง World Championship แต่เหรียญไหนก็ไม่เท่าเหรียญโอลิมปิก
เดี๋ยวก่อนไปถึงโอลิมปิกเนี่ยพี่พอจะขยี้เส้นทางของเขาได้ไหมว่าเขาออกจากเรือนจำมาแล้วเขาไปต่อได้ยังไงพอจะได้ไหม
เขาเป็นนักมวยคือเขาเป็นนักมวยสมัครเล่นเนี่ยมันต่อเนื่องเลยนะเพราะเขาใช่ได้แชมป์ของได้แชมป์ของราชทัณฑ์
อืม อืม อืม
ของกีฬาแดนสามัคคีเนี่ยเขาก็ไปในนามราชทัณฑ์
อืม
ไปต่อยในชิงแชมป์ประเทศไทย
เออ
แล้วเขาได้แชมป์ประเทศไทยนั่นหมายความว่าเขาได้ติดทีมชาติไทย เขาไปจากในเรือนจำไปอย่างนั้นเลยไปในแนวนั้นเลยเนี่ย
อ๋อ
จนสุดท้ายเขาวันที่เขาชกโอลิมปิกอะผมเชื่อว่าหลายเรือนจำ ต้องเปิดมวยคู่นี้ให้นักโทษดูคนในเรือนจำเชียร์กันมากเลยถ้าเขาทำสำเร็จเนี่ยจะเป็นอะไรที่มันเป็นอะไรที่ประวัติศาสตร์ต้องจารึกคือนักมวยจากเรือนจำเนี่ย
อืม เออ
ไปถึงเหรียญโอลิมปิกแต่เขาทำไม่สำเร็จ คือเขาไปแพ้ให้กับมวยมองโกเลียแพ้แบบมีเงื่อนงำแพ้แบบคาใจกันทั้งประเทศ
อืม อืม
แพ้ได้ยังไงวะ
อืม
คือมวยสมัครเล่นโอลิมปิกเนี่ยมันโกงกันง่ายมันเป็นกีฬาที่สร้างปัญหาที่สุดคือมันโกงง่ายเราต่อยไม่มีแต้มเราก็แพ้แล้ว
อืม อืม ได้ดูไหมอันเนี้ย
ดูครับผมมองเขาว่าผมมองไม่แพ้
ไหนขอสักเดียวหน่อยมันบนมันเป็นยังไงหนึ่งสอง
คือเขาก็ต่อยตามทรงเขาเนี่ย
อืม
ดักต่อยดักทิ่มแต่ทุกหมัดที่เขาออกไปเนี่ยทุกทีหมัดอย่างเงี้ยมันต้องเป็นแต้ม
อื
แล้วพอมันไม่เป็นแต้มอ่ะ
ม
มันพอไม่เป็นแต้มต่อยเท่าไหร่แต้มไม่ขึ้นอย่างเงี้ยต่อยไป5หมัดได้เหมือนได้หมัดไม่ได้หมัดเดียวเงี้ยแต่ไอ้ทางนั้นต่อยปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาเป็นแต้มหมดอย่างเงี้ย
อืม เออ
มวยมันโกงกันง่ายเขาเลยไม่ได้เหรียญโอลิมปิกกลับมา แต่อย่างน้อยเขาก็ได้เหรียญรางวัลอื่นๆแต่เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้เหรียญโอลิมปิกเขาก็ผันตัวเองมาชกมวยอาชีพ
อืม
ก็คือมวยสากลอาชีพ เขาไปจนถึงเป็นแชมป์โลก
ไปได้อีกโอ้โหเก่งเว้ย
ไปจนถึงแชมป์โลกเขาไปได้ชิงแชมป์ที่ประเทศไทยนะกับนักมวยฟิลิปปินส์
อืม
ไอ้กับนักมวยฟิลิปปินส์คนหนึ่งอ่ะแล้วเขาได้แชมป์จำได้เขาได้แชมป์แต่ไฟต์เนี่ยผมไม่ได้ดู
อืมอืม
ไฟต์ที่เขาได้แชมป์ผมไม่ได้ดู
อืม
ผมมาดูเขาอีกทีตอนที่เขาบอกว่าผมสะใจมากอ่ะ
อืม
ผมสะใจมากตอนที่เขาป้องกันแชมป์
อืม
ที่จีน
อ่า
เนี่ยผู้ท้าชิงตอนนั้นเนี่ยคือซูชีหมิง
อืม
ไอซูชีหมิงเนี่ยมันเป็นใคร
อืม
มันเป็นอดีตเหรียญทองโอลิมปิกที่มันโกงแก้วพงประยูรของเรา
อ่า
ที่มันโกงเราไปผมเจ็บใจมากไอซูชีหมิงมา turn pro ชกอาชีพในสังกัดท็อปแรง
อืม
สังกัดเดียวกับปาเกียวเนี่ยค่าตัวแบบว่าเวอร์วัง
เออ เออ
ต่อย6ยกค่าตัว 200,000 เหรียญสหรัฐอย่างเงี้ย
อื
มันเวอร์เกินไปมันเวอร์เกินไป
ม
แล้ว อำนาจเลื่อนเรืองเป็นแชมป์รุ่นนี้อยู่ อำนาจบอกว่าคนอย่างซูชีหมิงเนี่ยถ้าเขาจะกลัวใครสักคนผมบอกเลยเขากลัวผม
นี่โอ้โห
นี่มีการปะทะคารมกันแล้ว
เออ
เพราะเขาเคยชนะซูชีหมิงในรูปแบบสมัครเล่นมาแล้ว
อ่า
เขาเคยชนะซูชีหมิงมาแล้วแต่เนี่ยพอเจอกันจริงไปเจอที่จีนเลย วันนั้นทุกอย่างเขาจัดให้ซูชีหมิงในประเทศจีนเนี่ย
อืม
โอ้โหทุกสิ่งทุกอย่างเขาเนรมิตขึ้นมาสนามมวยทุกสิ่งทุกอย่างวันนั้นเขามั่นใจยังไงซูชีหมิงก็แชมป์ชกที่จีนและอำนาจไปชนะซูชีหมิงถึงที่
อืม อืม
แบบว่าซูชีหมิงแบบโดนสอนมวยเลยโอ้โหไฟนั้นมันเป็นอะไรที่ ติดตาตึงใจมากมันสะใจมากคือไอ้ซูชีหมิงเนี่ยมึงจะชนะใครไม่รู้แต่ถ้ามึงจะแพ้มึงต้องแพ้คนไทยเว้ย
เออ
เพราะมึงโกงคนไทยไปตอนนั้นคนไทยสะใจมากอีกไฟหนึ่งอ่ะเขาก็เดินทางไปปราบไอ้คาซุโตะโยกะที่ญี่ปุ่น
อ่า อืม
ไอ้นั่นก็เก่งจี๊ดจ๊าดเลย อำนาจก็ตามไปสอนมวยถึงนั่นอ่ะโอ้โหตอนนั้นอำนาจนี่ฟอร์มดีมากเก่งมาก เก่งมากๆคนหนึ่งเลยผมมองว่าเก่งมากสุดท้ายไฟสุดท้ายเขาแพ้ ไฟที่เขาแพ้เนี่ยเขาเสียแชมป์เขาทำหนักตัวไม่ได้แล้ว
อ่า
แล้วเขาก็ขึ้นไปชกไม่ชกก็ได้นะ แต่ผมเคยถามเขาว่าไฟนั้นทำไมขึ้นชกเขาบอกว่าทีมงานเขาอยากให้ขึ้นชก ชกไปก็ไม่มีสภาพจะชกเขาแพ้จอเรียวคาเซเมโลของฟิลิปปินส์
อืม
โดนต่อยท้องลงไป โดนต่อยท้องแล้วจุกคือไม่มีแรงจะชกต่อ แล้วหลังจากนั้นเขาก็กลับมาชกอีกกลับมาชกโอลิมปิกทีด้วยนะ
กลับไปโอลิมปิกอีกโอ้โห
แต่ไม่ได้เหรียญไม่ได้แล้วฟอร์มเขามันไม่เหมือนเดิมละฟอร์มเขาหลุดฟอร์มแล้วแต่อย่างน้อยเขาก็เคยเป็นแชมป์โลกคนหนึ่งที่จัดว่าเก่งมาก
อ่า อืม
เก่งมากอำนาจรื่นเริง ปัจจุบันนี้เขาน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพอยู่
อ่าอ่า
ดูว่าเขาจะรักษาหายยังไงก็เอาใจช่วยเขาอยู่
อ่า
เพราะผมเคยเจอเขาตัวจริงเขาอัธยาศัยดีนะ
ครับครับ
ถ้าเขาไม่มีปัญหาสุขภาพอะไรเขาผมถือว่าเขาก็เก่งคนหนึ่งเขาก็ดีคนหนึ่ง
เขาก็เป็นคนที่ดีคนหนึ่งก็ถือว่าฝีไม้ลายมือที่มาจากราชทัณฑ์
เก่งเก่งเก่งจากราชทัณฑ์
เขาเรียกว่าต่อยอดคุณเป็นมวยไทยแต่มาต่อยอดมวยสากลมาถึงจุดสุดยอดเหมือนกันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคนที่
ใช่ใช่ใช่
ใช้ได้
ใช้ได้คนหนึ่ง
อ่ะ ผมคิดว่าตอนนี้เราจะจบตรงนี้ละจะจบแค่ตรงนี้ละเพราะเรามาเข้าสู่โอลิมปิกแล้วใช่ไหมเดี๋ยวตอนต่อไปเนี่ยผมจะขอนี่เลยฮะนี่อะไรอ่ะพี่วิจารณ์พี่มานัสบุญจำนงพี่สมจิตจงไอ้พวกเหรียญทองโอลิมปิกพอได้ไหมพอได้ไหม
ก็น่าจะพอได้พอได้
น่าจะพอได้นะเดี๋ยวฝากติดตามตอนต่อไปครับท่านผู้ชม